ซุปเปอร์บอน มารัต ชิงแชมป์เฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่ง รุ่นเฟเธอร์เวท นำทัพศึก ONE ลุมพินี 58 วันที่ 5 เมษายนนี้ เซอร์ไพรส์แบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับประกาศล่าสุดจากทาง ONE แชมเปี้ยนชิพที่ยืนยันมาแล้วว่าซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน จะได้ขึ้นชกชิงแชมป์เฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทกับมารัตกริกอเรียน ในศึก ONE ลุมพินี 58 โดยผู้ชนะก็จะได้สิทธิ์ไปชกรวมเข็มขัดกับแชมป์ตัวจริงอย่างชิงกีสอัลลาซอฟอีกทีหนึ่ง นี่จะถือเป็นครั้งที่ 3 ที่ซุปเปอร์บอนได้ขึ้นชกกับกริกอเรียน โดยไฟต์แรกเป็นการเจอกันในรอบชิงชนะเลิศทัวร์นาเมนต์คุนหลุนไฟท์เวิลด์แม็กซ์ปี 2017 ผลคือกริกอเรียนจัดการน็อกเอาท์ปิดเกมซุปเปอร์บอนไปได้ในเวลาเพียงแค่ 29 วินาที ทว่าพอเจอกันอีกครั้งในปี 2022 พร้อมมีเข็มขัดแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทของ ONE แชมเปี้ยนชิพเป็นเดิมพัน คราวนี้กลับกลายเป็นซุปเปอร์บอนที่เอาชนะคะแนนกริกอเรียนไปได้แบบเอกฉันท์ ในส่วนของฟอร์มการชกซุปเปอร์บอนหลังจากแพ้น็อกและเสียแชมป์ให้ชิงกีสอัลลาซอฟ เจ้าตัวก็คืนฟอร์มกลับมาได้ด้วยการเตะก้านคอชนะน็อกไทฟุนออสแคน ก่อนที่จะตัดสินใจข้ามกติกาไปชิงแชมป์มวยไทยกับตะวันฉาย เมื่อเดือนธันวาคม ทว่าน่าเสียดายที่ซุปเปอร์บอนทำไม่สำเร็จกลายเป็นฝ่ายพ่ายคะแนนให้กับตะวันฉายไปแบบเอกฉันท์ ขณะที่กริกอเรียนหลังอกหักและแพ้คะแนนให้อัลลาซอฟในไฟต์ชิงแชมป์ซึ่งถือเป็นครั้งที่สองแล้วที่เขาพลาดโอกาสในการเป็นแชมป์ของ ONE แชมเปี้ยนชิพ ตัวกริกอเรียนก็ผงาดคืนฟอร์มกลับมาได้อย่างน่าประทับใจ จากการชนะน็อกสิทธิชัย 12 พี่น้อง คู่ปรับตัวฉกาจของเขาในศึก ONE 165 ที่ญี่ปุ่นเมื่อเดือนก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง